ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอ กราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุง แล้วก็เพื่อนพี่น้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ร้อนมากนะครับผมแต่ตอนนี้ลมโชยมาเย็นๆถ้าฝนตกมาคงจะดีไม่น้อยนะครับผม ต้นนี้กิ่งนี้ไม่ทำงานตัดทิ้งแล้ว ไม่ทำงาน ตัดทิ้งไม่เป็นไรแล้วก็แห้งแล้วก็หายนะครับผมอันนี้กิ่งนี้เป็นกิ่งที่รองลงมาก็เสียไว้ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ อันนี้กิ่งต่อเดิมนะ อันนี้ไม่รู้ว่าสีอะไรหรอกอันนี้ หักตอนเด็กๆแล้วก็กิ่งงอกมาผมก็เลยมาเสียบใหม่ตรงนี้นี่ เอาอุปกรณ์ทองมาเสียบ ก็ นำเสนอให้ให้คุณพี่ท่านหนึ่งดูก่อนนะว่าชอบไหมต้นนี้นะครับผมอันนี้ถ่ายให้ดูนะรายละเอียด ขวดนี้ละสวยได้นะได้นะไม่แพงหรอกไม้ผม อันนี้ใหญ่ๆอ่ะกระถางไม่รู้กี่นิ้วหรอก อันนี้กระถาง แปดนิ้วสิบสองนิ้วนี่เห็นไหมใหญ่ๆเลย ได้ก็เยอะผมขายไม่แพงหรอก ก็ ตัวนี้ก็ นะถามมาเยอะเลยก็เดี๋ยวผมจะได้รีบทำให้พอดีกิ่งเล็กไปเนี่ยเสียบก็จะได้ไม้ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะเดี๋ยวก็เสียบอยู่นะเสียบตองามงามเดี๋ยวก็สมบูรณ์เอง เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะมาดูเพชรบรรณาก่อนเผื่อท่านไหนชอบเพชรบรรณานะครับผมเป็นนี้เป็นเพชรบรรณาที่ลอกกิ่งออกนะลอกกิ่งออก เนี่ยลอกกิ่งออกก็สูงขึ้นมาแล้วก็เอากิ่งเมียมไว้กิ่งเดียวแล้วก็มาแบบนี้แล้วก็ไม้จะแตกความข้างบนเองนะครับผมกิ่งกำลังอวบสวยเพราะว่า ได้น้ำฝนในหนึ่งครั้งไป อันนี้ก็ จริงๆไม่แพงนะ ต้นละสองร้อยเอง รวมค่าอันนี้จะเอาค่าส่งด้วยเลยไม่เอาค่าส่งไปไม่ไหว นะเอาค่าส่งค่ากล่องค่าของร้อยหนึ่งเลยเป็นคู่นี้ห้าร้อยนะเผื่อท่านใดต้องการเพชรบรรณาอันนี้จะเป็นไม้ที่แตกความข้างบนแตกความในกิ่งเหล่านี้ในอนาคตเป็นไม้ที่สวยแน่นอนนะอันนี้เป็นไม้ที่สวยแน่นอนอันนี้คู่นี้ห้าร้อยไม่แพงนะ ก็ดูเอาไกลๆก็แล้วกันว่าต้นใหญ่หรือต้นเล็กนะครับผม หรือจะเอาเพชรบรรณาพ่อเมล็ดนะผมคู่นี้กิ่งเมมได้เลยสูงเนี่ย อันนี้คู่นี้สวยเลยนะ สามร้อยหกสิบบาทเองนะผมไปทั้งกระถางนะ เนี่ยสวยๆเลยคู่นี้สวยนะ สามร้อยหกสิบบาทเองไปทั้งกระถางก็ไปเลี้ยงหรือจะเอาเพชรบรรณาเสียบกิ่งอันนี้ก็ไว้ทำงานมาใส่ได้นี่กิ่งตัวเดิมนะอันนี้ใช้ต่อเพชรบรรณานะเพชรบรรณาแบบนี้นะที่ไม่มีฟอร์ม อันนี้ตัดกิ่งทิ้งแล้วก็ให้มีแต่ฟอร์มข้างบน อันนี้ก็ใช้วิธีการเสียบเอากิ่งแม่มาเสียบเลย อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะต้นนี้เผื่อท่านไหนสนใจจะเป็นเจ้าของเพชรบรรณาต้นนี้นะครับผม โอเคโอเคมาทำงานกันต่อครับผมเชิญชมมาพูดเรื่องการปลูกชมนะครับผมปลูกก็ชมอันนี้ชมที่ปลูกเราต้องกดให้แน่นๆนะครับผมชวนชมถึงจะไม่เน่าอันนี้ไม้ที่เสียบ เสียบนะเสียบ ยังไม่ได้แกะดูติดยัง อันนี้เริ่มติดแล้วเห็นไหมเริ่มติดแล้วนะก็แกะได้ก็แกะได้เพราะอากาศร้อนต้องแกะไว้หน่อย ไม่งั้นไม้เราจะเน่าได้เพราะอากาศร้อนมากอ่าติดแล้ว ปลูกแน่นๆอันนี้ปลูกด้วยดินปลูกเครื่องปลูกมีใบไม้สับกาบมะพร้าวสับอันนี้จะเป็นดิน แล้วก็มีกาบมะพร้าวสับนิดหน่อยนะตามที่เรามีนั่นแหละ อันนี้ดอกหนึ่งดึงทิ้งแล้วไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ดอกไม่สมบูรณ์ดอกแรกจะชอบไม่สมบูรณ์จะชอบแตกดึงทิ้งแล้วดอกแรกอันนี้ไปทิ้งแล้ว ถ้าเราปลูกด้วยอันนี้ขี้วัว นะขี้วัว ขี้วัวแล้วก็ดินแล้วก็มะพร้าวสับไม้จะมาได้กิ่งใหญ่ๆแข็งแรงแบบนี้เห็นไหม เนี่ยก็พร้อมแค่ดอกออกมาให้ชื่นชมอันนี้จะเป็นใบไม้แห้งอันนี้ผมใช้ใบแห้งใบไม้ทั่วไปนะใบไม้แห้งแล้วก็ กาบมะพร้าวสับ อันนี้ใส่แค่กาบมะพร้าวสับใบไม้แห้งนะไม่มีดิน ก็จะได้ใหญ่ๆแบบนี้ ตัวนี้ก็ เช่นกัน เช่นกันอะไรเนี่ยปลูกด้วยอะไรไม่รู้หญ้าจากหญ้าหญ้าเลยจากเอาเอาที่ไหนหญ้าเยอะจังอันนี้ดินธรรมดา งามไหมก็งามดินธรรมดางามไหมงามเพราะว่าดินธรรมดาจะทำให้ความชื้นอยู่ได้นานเพราะว่าผมไม่มีน้ำรดก็พอมีนั่นแหละไม่มีน้ำรดก็ทำให้ ให้อยู่ได้นานไม่ตายแต่ก็ไม่สวยอันนี้ก็เป็นดินที่กาบมะพร้าวสับแล้วก็ดินดินบ้านเรานั่นแหละดินท้องนาแหละใส่มาแล้วก็ มีปุ๋ยขี้วัวนิดหน่อยก็ได้ไม้งามมาแบบนี้ ปลูกเชชมสำคัญที่สุดกดให้แน่นที่สุดเท่าที่เรามีแรงนะคุณแม่คุณพ่อคุณป้าด้วยคุณลุงด้วย กดให้แน่นชวนชมเราปลูกเรากดให้แน่นชวนชมเราจะราก จะเดินได้ไวหมายถึงว่า ยังไงล่ะดินแน่นทำให้ไม้ทรงตัว ทรงตัวได้ไวแล้วก็รากเดินได้ไวดินแน่นๆนะถ้าดินหลวมมัน ชวนชมมีโอกาสเน่าได้ นะเน่าได้ด้วยนะถ้าดินหลวมมันต้องให้ดินแน่นๆที่สุดแล้วก็ถ้าเราทำแบบนี้ อันนี้ใบไม้แห้งกับกาบมะพร้าวสับนะเอามา ขยำขยำให้แห้งที่ผมเคยทำวันนั้นแหละนานแล้วเนาะงานแล้ว นานแล้วเด้อโอ้ยบอกว่าสัตว์นะ แล้วรดน้ำเช้าเย็นจะได้แบบนี้ ถ้าเรามีน้ำรดนะถ้ามีน้ำถ้าผมมีน้ำแบบโอ้โห ที่หลายๆที่มีนะผมคงจะมีความสุขนะได้ทำมันชมสวยๆแบบนี้นะครับผม แต่ว่าผมไม่มีน้ำนะครับผมผมก็เลยโอ้ยตามมีตามเกิดก็แล้วกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมตัวนี้ก็นำเสนออยู่คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับผมว่าขอดูมังกรทองอันนี้มังกรทอง เราจะได้เป็นเหลืองมังกรทองแบบนี้นะครับผมถ้าไม่มังกรทองผมก็ทิ้ง จริงๆชวนชมคุณพ่อขอบคุณคุณพ่อที่โทรมาด้วยนะครับผมคุณพ่ออยู่ชนชลบุรีนะครับผมขอบคุณนะครับผมผมเสียบไม้คุณพ่อผมก็ไม่รู้ว่าผมเสียบอะไรไว้นะ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างใบจะคล้ายกันบางตัวใบคล้ายกันมากดูดูยากด้วยดูไม่ออกด้วยแต่ว่าถ้า ถ้าไม้เหล่านี้นะเป็นถ้าเป็นพวกมังกรทองเหล่ามังกรทองเหล่านี้ ต้องดูก่อนดูดอกก่อนนะต้องเห็นดอกก่อนถ้าบางตัวดอกจะ จะไม่ทอง จะสีจืดไป อันนี้คือทองออกทอง อันนี้เรียกว่ามังกรทอง บางต้นก็จะมีสีจะไม่ออกทองจะออกสี ขาวๆไปเลยสีไข่ไข่สีไข่ไข่ ก็เราทิ้งนะครับผมเอาทิ้งนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณที่โทรเข้ามาด้วย ขอบคุณทางไลน์ขอบคุณข้อความดีๆที่ให้ที่มอบให้ขอบคุณความสุข อันนี้เหมาะมากนะ ที่จะไปปลูกตั้งโชว์ในรีสอร์ทหรือบังกะโลหรือร้านกาแฟอันนี้ ตอนนี้ใช่ยังไม่มีดอก เราก็ยังไม่ happy หรอก เวลาไม้เราเลี้ยงก็โตไปเรื่อยพี่นายจะเป็นไม้โตถ้าต้นใหญ่เท่าเสาบ้านคุณก็คิดดูสิ และกิ่งจะออกความมาเยอะๆแล้วก็ดอกออกเต็มต้นเป็นดอกชั้นเดียวเหมือนกับซากุระติดอยู่ใน กิ่งไม้มันจะสวยแค่ไหนห้าร้อยไม่แพงหรอก แต่แบบนี้จะแพงหน่อยสามร้อยพอต้นเดียวเดี๋ยวจะไม่คุ้มค่าส่งค่าส่งทุกวันนี้จะแพงแล้ว <laughs> พวกนี้ก็สามร้อยหกสิบบาทเอง อันนี้เพิ่มตรงเพชรนาผมรับมานะเพชรนาเหล่านี้ผมรับมา แล้วก็มาปรุงแต่งอีกครั้งหนึ่งผมไม่ทำเพชรนาที่บ้าน อันนี้ผมรับมาสี่ต้นห้าร้อยนะพูดตรงผมรับมาสี่ต้นห้าร้อยสี่ต้นห้าร้อยผมมาออกคู่ละสามร้อยหกสิบรวมค่าส่งทุกอย่างแล้วทั้งค่ากล่องค่าของผมก็หมดแล้ว ผมเหลือต้นละยี่สิบบาทเอง แล้วแค่นั้นแหละ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณก็ขอสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ